สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามรับชมช่องเฮาครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ ว่าวจุฬาที่เฮาขาดมาเห็นแล้วครับ หลานเก็บได้ครับ ลูกหลานอยู่แถวบ้านนี่แหละครับ โอ้ ผมแนมเห็นพอดี คือต้องเข้าใจก่อนนะครับ น้องเพิ่นบ่ได้ลักเด้ครับ เพียงแต่มันขาดมาเพิ่นเก็บแล้ว เพิ่นเก็บไว้ แล้วเพิ่นก็ปล่อยอีก แล้วน้องก็มักว่าวคือกัน คือว่าเพิ่นบ่ได้ไปลัก บ่ได้ไปตัดเด้ครับ คนที่ลักบ่แม่นเพิ่น เฮาฮู้อยู่คนที่เฮ็ดหั้น แต่ว่าเห็นน้องปล่อยอีก โอ้ ผมมาพ้อ ผมดีใจอีหลีครับ นี่ครับว่าวเฮา นี่ครับ แม่นเลยครับ ว่าวจุฬาเฮาเลย นี่ครับ ว่าวเฮาอีหลีครับนี่ ว่าวจุฬาเฮาเลย ผมจำได้เลยครับ ผมแนมเห็นมาแต่ไกล ผมเลยมาถามเบิ่ง แล้วผมดีใจหลาย น้องก็บ่ได้ว่าอิหยัง แต่ว่าผมสิตอบแทนน้องอยู่ครับ ผมสิเอาว่าวดวงใหม่ให้เพิ่น แล้วผมสิแถมเงินน้องอีก 100 ครับ น้องก็นิสัยดีครับ แล้วเพิ่นก็บ่มีปัญหา เพิ่นก็บ่ต้องการอิหยังครับ เพิ่นเก็บได้ เพิ่นมาแล่น เพิ่นก็บ่เป็นหยัง คือว่ามันมาตกอีกหมู่บ้านหนึ่ง ตกไกลเลยครับ มาไกลอีกประมาณ โอ้ หลายกิโลอยู่ครับ แล้วผมแนมมาแต่เฮือน ผมเห็นพอดี นี่เพิ่นน้องว่าตกอยู่นานี่ครับ นี่ ตกอยู่แถวนี้แม่นบ่ล่ะ เออ มันตกอยู่แถวนี้ แล้วน้องเก็บได้ก็เลยเอามาปล่อยเล่นครับ ซึ่งบ่ได้เสียหายอิหยัง บ่ผิดอิหยังครับ คือว่าน้องบ่ได้มาลักมาหยัง เพราะว่าอยู่คนละหมู่บ้าน อยู่ไกลกันเติบครับ เอาเบิ่ง ผมเสียดายเชือกครับ ที่ต้องอิหยังแน่ ผมอยากได้คืน นี่ครับ ของกูครับ แต่ว่าเฮาสิเอาว่าวดวงใหม่ให้น้องครับ ติดผาลมอย่างดี สีน้ำเงินครับ แต่ว่าเป็นว่าวสองห้องได้หล่ะเด้อ นี่ครับ เชือกก็ตัวเดียวกันครับนี่ เชือกเก่าตัวเดียวกันเลย แม่นเป๊ะเลยครับ บ่มีหยังผิดเลยนี่น้องครับ ว่าน้องก็เป็นตาฮักครับ น้องก็เป็นตาฮักแฮงครับ เบิ่งครับ มื้อนั้นน่ะคนลักตัดของเฮา คนตัดก็จังไรจังไรครับ แต่ว่ามาพ้อแล้วบัดทีนี้ โอ้ ดีใจอีหลีครับ เว้าบ่ถืกเลย ที่ดีใจมันแบบว่าจั่งใดล่ะ บ่คิดว่าสิพ้อมันครับ แต่ว่ามาพ้อ โอ้ น้องเป็นตาฮักอีหลีครับ กับยายครับ เพิ่นเก็บได้เพิ่นก็มาแล่นแหล้ว ก็บ่ได้ผิดอีหยังครับ เฮาบ่ได้ลัก เดี๋ยวเฮาตอบแทนน้องครับ เอาว่าวดวงใหม่ให้เลย สองห้อง เดี๋ยวผมสิดึงลงก่อนครับ เบิ่งช่องยูทูบอยู่บ่
บ่ได้เบิ่ง บ่จัก
นี่ คันเบิ่ง เดี๋ยวอ้ายสิถ่ายลงให้เบิ่งช่อง PK แนวคนบ้านนอก เดี๋ยวผมสิดึงลงก่อนครับ ครับ ว่าวเฮาดึงลงเสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ ดึงลงเมื่อยขนาดครับ ว่าวปีกแข็งจูบแฮงครับ ดีใจเบิดคำสิบรรยายเลยครับ แบบบ่มีคำสิบรรยายเลย นี่ครับ แม่นอีหลีครับ 100 เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวสิไปกู้เชือกครับ เดี๋ยวสิพาน้องเพิ่นไปเอาว่าวพร้อม สิเอาว่าวสองห้องติดผาลมให้น้องเพิ่นครับ สีน้ำเงิน เชือกครับ เชือกก็บ่ต้องซื้อใหม่ เพราะว่าเชือกแพงครับ โอ้ เป็นจั่งบุญอยู่ครับ มาพ้อคน แบบเพิ่นก็มีน้ำใจกับเฮาครับ ทีแรกเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิแพงสิหยังเลยครับ คันแม่นว่าวผมก็เอาไป เพิ่นก็ว่า บอกกับยายเพิ่นครับ เพิ่นว่ามื้อนั้นยายเพิ่นว่ามันเห็นขาดมาแล้วหลานเห็น เพิ่นมาตกนาเพิ่นครับนี่ ตกแถวนี้ครับ ก็เลยไปเก็บมา แต่ว่ากับคนที่ลักตัดนี่ โอ้ จักสิว่าจั่งใดครับ ก็ซ่างเพิ่นเถาะ เฮ็ดไปแล้ว เรื่องมันผ่านไปก็ผ่านไปครับ เฮาบ่อยากไปรื้อฟื้น แต่ว่าก็เฮาก็ได้ว่าวเฮากลับไป ว่าวตัวฮักครับตัวนี้ ปีกแข็งพร้อม ว่าสิส่งไปให้เพื่อนทางนครพนมครับ ผันมาลักตัดจ่อย แต่ว่าก็ยกเลิกไปแล้วล่ะครับ คือสิเก็บไว้ล่ะบัดทีนี้ บ่ปล่อยแล้วครับตัวนี้ ครับ เฮากลับมาฮอดเฮือนแล้วครับ นี่สิเอาว่าวดวงนี้ครับให้น้องเพิ่นครับ น้องก็ถือว่าวมาส่งฮอดเฮือนแล้วก็สิกลับไปส่งน้องอีกครับ กำลังเบิ่งว่าวเครื่องบินเฮา ว่าวเครื่องบินฮ้างแล้วล่ะครับ ปีกหักสองท่อนสามท่อนละ นี่ครับ เฮาสิยกตัวนี้ให้เพิ่น ได้เชือกคืนก็ดีแล้วครับ ว่าวเฮาสามารถเฮ็ดใหม่ได้ครับ เฮาก็เต็มใจให้ เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอิหยังดอกครับ ถึงยายของน้องเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอิหยัง แต่ว่าเฮาอยากให้ครับ โอ้ ตกไปไกลครับ หลายกิโลเลย เพราะว่ามื้อที่มันขาดน่ะลมแฮงอีหลีครับ แต่เดี๋ยวผมสิถือว่าวเมือส่งน้องเพิ่น เพราะว่าลมมันแฮงมันก็ถือยากครับ จักสิไปฮอดเฮือนยามใด ไกลเติบครับ แบกว่าวมานี่ น้องชื่อว่าจั่งใดเกาะ โล น้องโล โล โด โดครับ โรนัลโด ชื่อเพิ่น โอเคครับ คลิปนี้ก็คงสิจบเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ